อ้าว สวัสดีเลย
สวัสดีครับ
จะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปเกลือปลาครับ
ไป ตามไป อืม สาธุ อืม ไหว้พระ ตอนนี้เด็กๆจะพากันไปให้อาหารปลานะครับผม
อันนี้อะไร
อ๋อ ปลวกละ
เอาเหรอ
โอ้โห วิ่งใหญ่เลย โอ้โห ระวังนะ ยังไม่ได้วิ่งตามไม่ทันเลย โอ้โหครับ บรรยากาศ บรรยากาศ ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่มีกันสั่นนะครับ
เออเออ
อะตอม อยู่ข้างบนก่อน อย่าเพิ่งลงไป อ๋อ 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 อ๋อ
ไม่ทำไปไป
อ๋อ มัน นึกว่าเป็นบันไดแบบนั้น อ๋อ ไปได้อยู่ เหรอ
ใหญ่
โอ้
ใหญ่
ไป ลงไป
ใหญ่
ลงไปเลย
ตัวใหญ่เท่าหัวตอมเลย
เหรอ
เหรอ
ไหน
บุ
โอ้
ย
ไอ้ดุกเหรอปลาดุก
ป๊าด เท่าหัวว่ะสัน
เท่าหัว พ่อหนังยาง
ถ้ากลัวมัน อันนี้
เนี่ยขายเนี่ย
ตัวโคตรใหญ่
เพื่อนไขไขให้มาหน่อยนะ
ปลาถวาย
โอ้ครับ โอ้โหครับ ปลาตัวใหญ่มากเลยครับผม
ดูนะครับ
อืม นี่ครับ ดูเด็กๆครับผม
ไอ้ตองมาเกลือตรงนี้
อืม
โอ้โห
ค่อยๆให้ เออ
จับมันจัง
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ตรงนี้มีขยะเขาทำร้ายธรรมชาติ
ไหนไหนไหน โอ้ ไหนดู ดู ดูคนให้อาหารปลาก่อน เป็นยังไง เห็นปลาไหม
ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาอะไรเนี่ย
ไอ้นินด้วย
ปลาดุกยักษ์
หืม ปลาอะไรเนี่ย
มีปลานินด้วย
ไหนปลานิล
เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ปลาดุกยักษ์
นี่ไงปลานิน้
โอ
โอ้
ย
ตัว
ปลาดุกยักษ์นั่นไงปลาดุก
อันนี้มันไม่ใช่ปลาดุกโอ้ยนี่ไอ้ดุกโอ้ไอ้ดุกหัวใหญ่เว้ยนี่ไงไอ้นินน่ะ
ไหนดุก
มีปลาทองด้วยนะ
เหรอ
ปลาทองยักษ์ก็มี
อยากเห็นไอ้นินเมื่อกี้
ปลาคือตัวใหญ่แท้เพื่อนพูน
ปลาถวาย
ตัวใหญ่เท่าตัวอะตอมเลยมั้งเนี่ย
นู่นปลานินอยู่นู่นตัวเล็กกว่าเพื่อนเลย
ปลาปลายังคือตัวใหญ่แท้ตัวละจักโลเนี่ยท่านผู้ชม
ตัวละสิบโล
อืมพูน
อย่ายกเยอะ
เอาให้ปูให้ดูหน่อย อย่าอย่า
ไปมีเบื้องปลา
อย่า อย่าให้อย่าให้มันหมดก่อน
นี่อยากเห็นปลานิน
เออ
ดูหัวมัน
พ่อมึงดิ ปลาสวาย
ปลาถวาย
โอ้โหไอตัวนี้
มาตัวใหญ่เถอะ
หัวมันใจ
อุ้ยปลาดุกก็มีเว้ย
โอ้ยนี่ไงไอ้ดุกไอ้ดุกตัวมันเริ่ม
นี่พ่อปลาดุกนี่
ไอ้ดุกยักษ์ไอ้ดุกยักษ์
นี่เนี่ยหัวไอ้ดุก
อ๋อปลาดุกกับปลาสวายเนาะ
โอ้ยไอ้นินไอ้นินตัวเล็ก
ไหนไหนไหนไอ้ลิง
นี่ไอ้นินตัวเล็กเนี่ย
นั่นไงไอ้นี่น่ะมันเลี้ยง
โบ
ดูดิตัวเล็กกว่าเพื่อนเลย
โอ้โอ้ไอ้ดุกไอ้ดุกก็ใหญ่
ไม่ไม่ อยู่วัดเรายังไม่เท่านี้เลยเนาะ
อุ้ยดูไอ้ไอ้ดุกตัวนี้ดิหัวมัน
โบยตัวดุกตัวนี้แหงตัวใหญ่เลย
อุ้ยไอ้ตรง
ไอ้ดุกไอ้ดุก
ปลาคือตัวใหญ่แท้
โอ้ไอ้ดุก
ไอ้ดุกเนี่ยไอ้นั่นปลาอะไรเนี่ย
เลี้ยง
อุ้ยปลาตะเพียนเหรอ
มันก็ถือกันพ่อ
ปลานิลเหรอ
ใส่ละเห็นยังไงมึงดู
ว้าวปลาดุกยักษ์
แม่แม่
ปลาดุกยักษ์เลย
ไอ้พี่เลี้ยงตกมาน้ำเนี่ย
มันที่ผล มันมี มันมีปลานิ่นปลาเอียงอ่ะนะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอา
เอาทางผีดูมานี่เอามาทางผีดู เอาไปเลยเอาทางผีเลย
โอ้ทางนี้ก็ใหญ่
เออ
ทางนี้ใหญ่ไม่แพ้กันเลย
อืมใหญ่เท่ากันโหมีไอ้นินด้วย โอ้ใหญ่
แม่นพ่อ
ปลามันเยอะปลามันเยอะ ไม่ได้มา
เปิดตัวบ้างก่อน
ไอ้ดุกมันข้ามมาฝั่งนี้
โอ้อันนี้ไม่ค่อยเยอะไม่เหมือนฝั่งนี้
อุ้ยไอ้ตัวนู้นโอ้
โอ้ยดู
โอ้
โคตรตัวใหญ่
เอ้า มันมุดมาจากฝั่งโน้นเหรอ
โอ้โห
ไม่รู้มันมุดได้ปะ
ไอ้ดุกไอ้ดุก
มันมุดได้เหรอ
ได้มันมุดได้
ไอ้ดุก โอ้นู่นไงไอ้ดุก
<laughs> อะตอม
สิบโล
เออให้ทางคุณนั่นมาตอม
เอาเครื่องพี่น้ำ ให้ตรงนี้ด้วย
โอ้ยผุนกำลังแล่นมากผุน
เอาตรงนู้นด้วย เอามาให้แถวๆนี้ด้วย
เด็กๆกำลังแบบสนุกมากเลยนะครับเห็นปลา
มาตรงนี้
เนาะ <laughs>
มันมาตรงนี้นะ
เออเอามันมาตรงนี้นะมาสัตว์
ตรงนี้กำลังตีกันอยู่
ไป
ตรงนี้
ไปให้ของคุณไปอะตอมไปนี่ไปเร็ว เออ
ไอ้นั่นมันกินใบไม้
หมดแล้ว
เอาเหรอ
ไอ้ดุกเยอะ เอา
บอสตัวห้าวอีหยังนี่ คุณอาวันไปสลามมาโหลด
โอ้
อืม
ตัวนี้โคตรใจเย็น
ไหน
ตัวดุกตัวเนี้ย
โว้
โอ้ โคตรยักษ์โอ้ แค่หัวมันก็เท่าหัวหัวพี่เลย
เท่าเท่าหัวพี่ออโต้แล้วมั้ง
แต่ละตัวใหญ่
เออเกลือตั้งนี้เฮาบาดนี้เฮา โอ้ยปลาเหียง มันเป็นแนวนี่บ่ปลาสวาย
โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย
พอปลาดุกผีแห้งตัวนี้ โอ้
นี่อะไรล่ะไม่เห็นล่ะ เบิดมือ
ใส่อะตอมเบิดแล้วบ่เอออย่าไปเซ็ตเด้ออย่าไปเฮ็ดเสือเด้อเอามานี่
เบื่อน
นี่นี่ เปิ้นเปิ้น ให้เด็กหน่อยเอามาลองเกลือไปใกล้ๆมึงดู นี่นี่นี่ เออออโต้นี่คอยคอยห้อย คอยห้อยมึงดูสิมาบ่เออ
มันก็ไม่มาเลย
มาเลยเว้ย
มันไม่มาอย่างนี้
เอาเกลือเลยเด้อ
อู้ระวังว่าแดดร้อนมัน
อืม ตัวใหญ่เอ้าคือบ่มาแล้วบัดนี้
มันอยู่ มันอยู่ที่ไกลๆนู่น
เห็นดิมาแล้วมาแล้วนั่น ปลานิ่นมาแล้วนั่นปลานิ่น ปลานิ่น
ไอ้นี่
ไอ้นินไอ้นินมาแต่ก็
โอ้ย
นี่ล่ะบ่มี ถ้าตก
หืมเอาโต้เอาให้น้องน้ำแน่น้องบ่มีน้องว่ะ
มันไม่มา
อืม
ตั้งโยน
เอาถุงมาด้วย
บ่แม่นมันบ่มาตื่นเนาะ
เอาถุงมา
เออ
นี่ไงฝั่งนี้มี
กำเลย เอานี่เทเทใส่ถุงให้น้องก็ได้นี่เอาโต้
เฮ้ยมันมาแล้ว
อืมเทใส่ถุง
เฮ้ยไอ้นี่
เออไป เออเทให้น้องนั่นแหละ
บ่อนบ่ใหญ่เนาะ
มัน มันย่านเนาะเอาโต้ไปไปเกลือหมองหลายๆก็ได้ ไปเออไปเกลือหมองหลายๆพุ่น
เอาจะทานเนี่ยฟรีดิ
ดูไปดู
เอาจะทานเลยหนีไว้ตรงไว้ลูก
มันดื่มน้ำไปด้วยอ่ะ
ตอนนั้นแล้วมันก็ปล่อยแล้วพี่ออกมาวิ่งเราทำไม พี่รู้แล้วทำไมกลัวเหลือมาก
อ้าวโอเค
อู้แล้วแต่ดีนะ พี่ว่ามันน่าจะ
เด็กๆชูนิ้วหน่อย
เดี๋ยว
ชูนิ้วหน่อยเออเออโอ้สุดยอด โอเค
อู้
น่าจะผ่านไป
บายบาย
มันถ้าถ้าลงไปนะ